สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผมหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็หนุ่มสวยสาวหล่อทุกคนนะผมสวัสดีดีเด็กๆสวัสดีดีอะไรสวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะครับ หมู่บ้านนี้มันเริ่มคึกคืนแล้วก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะผมเข้าสู่เกม Minecraft PE กันอีกครั้งนะผมหลังจากจบ part ที่แล้วไป ผมก็ทำการไป เพิ่มประชากรแล้วก็ทำชั้นหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เราเสียเวลากันไปประมาณ2-3 ชั่วโมงได้ในที่สุดเราก็ได้ ไอ้ฟอร์จูนมาสักทีในแล้ววันนี้เราจะไปลงไป รื้อทรัพยากรข้างล่างเอาลงมาเอาขึ้นมาใช้กันนะผม เพราะหนุ่มฟอร์จูนเขาอยู่ในนี้ผมขังเขาไว้อยู่เดี๋ยวเขาเดินไปทั่ว นี่ไงฟอร์จูน3กว่าจะได้เสียเวลาเหลือเกิน ส่วน ผมเอาของไปเก็บไปไหนวะ พ่อหนุ่มนี่ขายอะไรอะ เรามี mending แต่เรายังไม่ได้ซื้อ mending มา นี่ไง emerald ที่ผมเอาฝากไว้โอเค เราจะไปซื้อของแล้วเดี๋ยวไปเอา power ตรงนู้นแล้วเรามี looting 3อยู่กับตัวถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อผิดมา โคตร โคตรปั่นเลยแม่ง ทำฟาร์มตั้งนานกดซื้อผิด ขอนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเอาpower ตรงนู้นมาใส่ดาบเราดีกว่าลบเพชรผมอยู่ไหนวะ ไม่พออยู่ดีนี่หว่า ไม้เรามีแค่นี้เองเหรอวะ มันเกิดอะไรขึ้น ไม้ไม่พอเดี๋ยวผมไปเอาไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ได้เวลา ผจญภัย ในโลกกว้างปิดประตู ดูแลกันเองนะครับผมไม่รู้โกเลมแม่ง พูดถึงโกเลม ประชากรเราก็ ผมว่าก็หนาแน่นแล้วนะ ทำไมโกเลมไม่เกิดวะ เออวะ เพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้มันต้องมีโกเลมทำไมโกเลมไม่เกิด นึกว่าพื้นไม่มีพื้นที่ให้มันเกิด เหรอหรืออาจจะเป็นอย่างนั้นวะ นี่ไงพื้นที่ก็มีอยู่มันก็น่าจะเกิดได้นะทำไมมันถึงไม่เกิดวะ ดูแลกันเองนะผมขอลงไปทวงล่างหน่อย ไม่ได้ลงมานานแล้ว <laughs> จะจำทางได้ไหมเนี่ย เฮ้ย หนังสือต้องมีกี่เล่ม3 เล่มโอเค สวัสดีถ้ำที่รักโอเคทางนี้น่าจะ เรายังจำได้อยู่เราจะไปทางลัดเลยแล้วกันนะ จารานิโมลงไปเลย สวัสดีคุณปลาหมึก เสียดายมันทำทาโกะไม่ได้ผมคงจับไปละ มันไปทางไหนวะเพชรของเรา น่าจะทางนู้นนะถ้าผมจำไม่ผิด ว่าแต่ทางลงอะ ทางลงมันไปทางไหนอ๋อนี่ อ่าฮะ สวัสดีคุณสลามถ้ามีบรุสวัสดีครับ วุ่นวายกับผมจริงๆมาถึงก็ วุ่น วุ่น อู้ โดนทุกดอก กูถอยก่อนเลย เข้าทุกดอกเลยเมื่อกี้เนี่ย มาท่านมิโมรุเข้ามาเข้ามากันให้หมด เข้ามากันให้หมด เข้ามากันให้หมด อย่าแตกหน่อได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหอย่างกับมิตรรักแฟนเพลงมาขอลายเซ็น ไม่เอาไม่แจกไป ชิว ชิว มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่มันมีตัวใหญ่ เราปล่อยมันไปแล้วกัน เสียเวลา นี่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  ก้อน แล้วมีแค่ก้อนเดียวเอาแล้วผมไม่ได้ อ๋อดีนะมีไม้มา ไม่ได้ขุด <laughs> ไม่ได้ขุดกล่องคราฟมาโต๊ะคราฟมา ไปอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง จากนั้นเอา pickaxe เราใส่เข้าไป ตามด้วย fortune โอเค แล้วก็ เก็บกลับมา แล้วผมก็ไม่ได้เอาขวานมาด้วย โอเค แล้วก็แถวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีไอ้แร่ม่วงๆอยู่ มันจะเป็นชั้นดินที่ปิดเอาไว้แบบมึนๆหน่อย ปิดแบบปิดมึนๆเลยอะ ผมก็สงสัยอยู่ตั้งนานนี่ว่ามันคืออะไรพอขุดเข้าไปบิงโก แม่งก็โผล่มาอย่างนี้ด้วยนะ มันก็โผล่มามึนๆด้วยนะ เอาปิด auto jump ไว้เหรอโอเค นี่ พรึบ เป็นไง เอาไปก็ไม่ได้ใช้อ่ะ มันชื่อแร่อะไรนะ amethyst หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละ มันอยู่ตรงไหนอยู่วะเพชรผม เพชรผมอยู่ตรงไหนอีกวะ นี่มีเสาหินอยู่มีเสาหินอยู่ น่าจะแถวๆนี้แหละเหมือนจะคุ้นๆ เริ่มจะคุ้นๆ เริ่มจะ นั่น ดีนะเราทำ <laughs> ดีนะเราทำที่บอกทางเอาไว้ ตรงไหนวะเพื่อน ไปเจออยู่ตรงไหนวะ มีตรงนี้อีกเสาหนึ่ง ใช่เหรอมันมีเยอะกว่านี้นะก่อนที่จะลงไปข้างล่างนั้นอ่ะ ผมจำได้ว่าผมเจอเยอะกว่านี้นะ อะไรวะ What หรือผมละเมอวะ หรือว่ามันอยู่ข้างล่างหมดเลยวะ เฮ้ยนี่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 ก็ยังว่าอยู่ แล้วจะมีเสามาตั้งไว้ทำไมโอ้ฟอร์จูนของพ่อในเวลาแสดงผลมีอยู่0โอเคทำงานได้ดีนี่น่ะ สมกับที่หามา 2-3 ชั่วโมง อุ้ย โคตรคุ้ม2 ชั่วโมงกูคุ้มจัด สวัสดีคุณปลาหมึกอยู่ทุกที่นะพวกคุณเนี่ย แล้วนายมาทำอะไรตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวก็ พูดอย่างไม่ทันขาดคำเลยว่าเดี๋ยวก็แห้งตาย แห้งตายคาปากเลย อยู่ไหนวะ มันต้องมีนั่นนั่นนั่นไอ้ตรงไหนมีเสาหินตรงนั้นน่าจะมีเพชรผมว่า ตาม common sense ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ทำเองลืมเองเฮ้ยนี่ไงโอ้โหนี่มันแหล่งกบดานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมขุดเจอ เมื่อกี้เรามี2โอ้โห ร่วงกราวร่วงกราวบอกเลยว่าร่วงกราวเก็บไม้หมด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 ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่11แล้วอุ้ยเอาเรื่อง ดาบเพชรต้องมาแล้วแหละ จังหวะนี้จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกนิดนึงแล้วกันเฮ้ยนั่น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  ยังมีลงเหลือยังมีลง เห็นมึงนะ creeper ยังมีลงเหลือมีทองด้วย ขอขุด เก็บไปหน่อยแล้วกัน เอาเพชรมาด้วยเอาเพชรมาด้วย ข้างล่างนี้ไม่มีขุดลงไปแล้วโอเค ขอบคุณครับ ทำไมคุณปลาหมึกเขาชอบสังเวยชีวิตวะ เรา เก็บทองมานิดหน่อย เพื่ออาจจะได้ใช้ในอนาคต หรือเปล่า มันจะมาสุดทางแค่นี้ เราน่าจะต้องไปต่อกันอีกสักนิดหน่อยนะ โอ้โหนั่นอะไรครับนั่นอะ นั่นมันอะไรครับนั่นอะ โอ้แล้วธนู แล้วปุ่มอะ เฮ้ยแล้วปุ่มมันมีปัญหาอะไรตอนนี้วะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นเย็นต้องทำยังไงต้องทำยังไงเนี่ยตอบ เอาติดแล้วติดแล้วติดแล้วต้องทำยังไง ขึ้นมา ขึ้นมา กด ไม่ค่อยอยากจะติดโอเค อยู่กันเยอะมาก ยิงธนูง้างเร็ว ง้างเร็ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราคงต้องตั้งค่าปุ่มแป๊บนึงเราต้องย้ายปุ่มก่อน โอเคมา เรามาต่อกันดีกว่าเพื่อนยากเพื่อนยากทั้งหลายกูย้ายปุ่มมาแล้วสงสัยจอยจะมีปัญหานี้หน่อจอยมีปัญหานี้หน่อ แย่ละแย่ละ มันเยอะมากเลยน่ะ มันจะเยอะกันไปไหนเนี่ย จะหมดไหมล่ะวันเนี้ยจะหมดไหมล่ะ จะหมดไหมล่ะ มาสิ ยิงรัวๆยิงรัวๆนั่นนั่นไอ้ผีไอ้ผี ไอ้น้าผีก็มา ไอ้น้าผีก็มามากันครบจังหวะนี้มากันครบ ครบองค์ประชุม
2,000 years later.
ยึดพื้นที่เรียบร้อย อีกสักนิดหนึ่ง กันพลาดเอาไว้ เรามาดูกันดีกว่า ว่าจะได้สักเท่าไหร่ตรงเนี้ย ไม่มีนะ3ก้อน ว้าว เอาเรื่อง อุ้ย คิดถูกจริงๆ <laughs> อย่างกับมีตาทิพย์อย่างกับมีตาทิพย์อย่างกับมองเห็น อย่างกับมองเห็น เลาะเลยอย่างนี้เลาะอีก นี่ต้องเลาะอีก หมดแล้วเหรอ ไม่มั้ง โถ่ รูดไม้หมด แค่นี้เองเหรอ โอเคเรามาเคลียร์ฝั่งนี้กันต่อ ตัวอะไรต่อมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ฟาดฟาดฟาดฟัน ฟาดฟัน ฟาดฟันทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้า อุ้ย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 ขนลุกสู้เลยเมื่อกี้นี้ขนลุกสู้เลยขนลุกสู้เลยกูจะไม่เอามึงไว้ละ จะไม่เอามึงไว้ละพอกันทีละ รำคาญละ ชักเริ่มรำคาญละ วางดิอ๋อ เริ่มรำคาญมึงละ เดี๋ยวกูขุดออกก็ได้ นี่คือเครื่องมือไว้สำหรับ ฆ่า Enderman นะผมสำหรับ เวลที่แบบยังไม่ค่อยเยอะเยอะเท่าไหร่ เราจะของเรายังไม่ค่อยโหดไง เราต้องเล่นแบบนี้ไปก่อน ไม้ข้างบนเรามีเยอะเราปลูกไว้เยอะ ไปหาตัดใหม่ก็ได้ ไม่ได้แคร์นะจะบอกให้ ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะกูเจอมึงละ เปลี่ยนดาบก่อนแค่ดาบเพชรโง่ๆกูจะตีมึง ให้ตายเลยไอ้เวรวุ่นวายกูอยู่นั่นน่ะมึงเข้ามา มึงเข้ามากูมองหน้าเลย มองหน้าเลยขโมยบล็อกใครเข้ามาเข้ามานี่มึงเข้ามาดิเข้ามาดิมึงเข้ามาดิอย่าวาร์ปมั่วดิอย่าวาร์ปมั่วดิอย่าวาร์ปอย่าวาร์ปมั่ว อย่าวาร์ปมั่วก็อย่าวาร์ปมั่วมึงเข้ามาเข้ามาไอ้เปรตเลยวุ่นวายกับกูเกินไปแล้ววุ่นวายกูมาแล้วหงุดหงิดหงุดหงิดมานานแล้ว อะไรไม่รู้เล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลย ไอ้เวรเอ้ย โอ้เพียงอุ้ย3ก้อน รื้อเลยอย่างนี้รื้อเลย รื้อ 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 หรือไม่มีจะให้อัวเลยเหรอปัดโทษไปดีกว่า เราจะทิ้งอะไรดีวะ นี่ไงบล็อกอันนี้ทิ้งไปบล็อกอันนี้ทิ้งไป อันนี้ทิ้งไป โอ้ธนูอากาศไอเวนเอ้ย เอารองเท้ามาดูดิ แม่ย้อย ไป ไกลๆ สุดว่ะ เป็น cave เหรอข้างบนเป็นทะเลเหรอหรือเป็นลาด cave วะ ช่างหัวมันละกันผมว่าวันนี้เรา ผมพอใจกับสิ่งที่ได้มาแล้ว24เราน่าจะพอสร้างดาบโง่ๆได้สักเล่มหนึ่ง ผมว่าเอา หมวกทองเน่าๆกับรองเท้าเน่าๆเนี่ยทิ้งไป แล้วเรา เก็บอะไรได้เก็บมาก่อน เหล็กเอาไว้ก่อนแล้วกันวันหลังก็ลงมาเก็บ ไม่ใช่ทางกลับผมว่าวะ ไม่น่าใช่ตรงนี้ แหกไปแล้วไหมล่ะกู โอ้โหกูขนลุกสู้เลยทำไมมาถึงมีหลุมอยู่ตรงนั้นวะ มันเป็นรูอะไรวะทำไมกูเดินร้อยวันพันปีไม่เคยตกลงไปวะ ตรงนี้อีกแล้ว ฉันเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยเพราะคุณลุนช่องโอ้ยไกลเหลือเกิน ในที่สุดก็ถึงนาทีโอเคเรามาดูผลประกอบการของเราวันนี้ดี ผลประกอบการของเราในวันนี้กันดีกว่าเปิดออกมาพับกบพบกับ เพชร 24 เม็ด น่าจะพอสร้างดาบแล้วก็อุปกรณ์อยู่นะเหลือๆอ่ะแต่ไม่น่าจะพอทำชุดเกราะ ได้ดินระเบิด ได้เลสโตนมานิดหน่อย ใยแมงมุมทอง หินโง่ๆอันนี้เดี๋ยวไว้บวกสลามที่มีอยู่2สล็อตกว่า แร่อเมทิส เนื้ออีกสล็อตกว่า เอานี้ไปด้วย มีอะไรที่เราต้องเก็บกลับมาไหม ไม่มีโอเค เอาแมงมุมโง่ๆนี่ไป แล้วก็เอาแท่งอันนี้มาตั้งไว้เหมือนเดิม โป๊ะ เสร็จแล้วเอาข้าวของเรากลับมา ปึ๊บปึ๊บมืดตึ๊บโอเคตอนมืดก็ดีถือว่าเป็นการปิดที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง วันนี้ไม่ทำอะไรเลยลงเหมืองอย่างเดียวเลยวันเนี้ยวันนี้เน้นหาข้าวของ แล้วก็ เฮ้ย มันชาวบ้านกูมาทำอะไรตรงนี้ คือพวกกลับบ้านกลับช่อง แล้วก็มีหมอหน้านอนอยู่ข้างนอกมีเตียง <laughs> มีคนขึ้นมานอนอยู่ข้างบนนี้แล้ว เตียงที่กะจะเอาไว้ทำร้านค้า <sighs> มุมอย่างนี้ค่อนข้างดูดี ผมอยากให้เป็นมือเปล่ามากกว่า ปึ๊บ ถอดโล่ออก กวนตีนอะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบกันแค่เท่านี้นะผมแล้วก็สำหรับเกม Minecraft ก็น่าจะจบเท่านี้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะหลุดคอนเทนต์ที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะผม คือเราตั้งใจว่าจะแค่เล่นแบบ ให้ มีชีวิตอยู่รอดนะผมไม่ได้กะว่าจะจบเกมอยู่แล้วนะเพราะว่าเราเล่นจบกันไปแล้วรอบนึงก็ไม่รู้จะเล่นจบอีกรอบ เพื่อ กูเล่นจบอีกรอบเพื่อ ก็แค่อยาก ทำคอนเทนต์นะผมมีชีวิตรอด ในดินแดนหิมะนะผมซึ่งตอนนี้เราก็ถือว่าโอเคแล้วนะเรามีทั้ง greenhouse เรามีทั้งป่าไม้ที่เราเป็นคนปลูกเองดูดิ จากแบบโล่งๆอ่ะ จากหมู่บ้านโล่งๆอ่ะต้นไม้ต้นเดียวอ่ะดูดิ <laughs> กลายเป็นหมู่บ้านป่าไปแล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราเล่นต่อก็อย่างที่บอกไปนะครับผมมันจะหลุดคอนเทนต์แล้วมันจะไหลกันไปเรื่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นซีรีส์ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าแล้วก็อย่าหมกอยู่หน้าจอมากเกินไปนะครับออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับผม A1 ก็มีด้วยประการราชนี้แหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม บ้านใครบ้านมันครับผม